แล้วก็ไปชมพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันพี่ไม่ชวนผมอ่ะ
โอ้เสียดาย <laughs> ผมทานอยู่อ่ะครับสวยมาก
ผมไปพระอาทิตย์ขึ้นเลย ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ช่อง YouTube คนเดียวก็เที่ยวได้เอกนะครับ เรามาอยู่กันที่ดอยม่อนล้านนะครับ อยู่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งดอยม่อนล้านนี่เป็นเขตอุทยาน อยู่ในเขตอุทยานศรีล้านนานะครับนะ ผมกางเต็นท์เสร็จก็เป็นเวลาเกือบ พระอาทิตย์จะตกดินพอดีนะครับเนาะตอนนี้อีกสิบนาทีจะหกโมงนะครับเนาะ พระอาทิตย์กำลังจะลับ ไอเหลี่ยมเขาพอดีเลยเดี๋ยวผมมาเก็บบรรยากาศเย็นๆตอนเย็นให้ดูก่อนเนาะ บรรยากาศสุดยอดมากเลยครับ ลมแรงมากเลย ผมกางเต็นท์เสร็จก็รีบไปอาบน้ำห้องน้ำสะอาดมากนะครับแต่ไม่มีน้ำอุ่นนะครับ เขาบอกว่าดอยม่อนล้านเนี่ยนะครับ เป็นจุดที่ชมพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นที่สวยที่สุดอีกแห่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราจะไปเก็บบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านะครับเนาะแต่ตอนนี้เก็บบรรยากาศพระอาทิตย์ กำลังจะตกดินก่อนถ้าโชคดีเราอาจจะเห็นทะเลหมอกด้วยนะครับ บรรยากาศเงียบมากเลยครับผู้คนไม่พลุกพล่านนะครับนี่คือเต็นท์ของที่พักของผมนะครับ ผมเลือกที่จะอยู่ไอ้ โดดเดี่ยวเนาะ <laughs> ใกล้ห้องน้ำด้วยครับแล้วก็ใกล้ปลั๊กไฟ และนี่ก็เป็นบริเวณลานจอดรถแล้วก็ ลานกางเต็นท์นะครับ ก็มีสมาชิก ที่มากางเต็นท์วันนี้ก็หลากหลายนะครับนะ แต่ผู้คนไม่พลุกพล่านครับ ไวมากนะครับพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยครับแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียว จะลับขอบฟ้าแล้วเดี๋ยวความมืดก็มาเยือนนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดที่ฉากเลือนๆหลังนู้นนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูอีกทีนะครับน่าจะเป็นนะ ดอยหลวงเชียงดาวนะครับนะ อ่ะสวัสดียามค่ำนะครับคุณผู้ชมตะกี้ เก็บบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินนะครับเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะต้องมานั่งรับประทานอาหารตอนนี้เป็นเวลา ทุ่มครึ่งนะครับผมเรียนคุณผู้ชมก่อนนะว่า อย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้หากใครดูคลิปผมเนาะ ผมไม่ใช่ไอสายแคมปิ้งอ่าจ๋าอะไรนะครับแต่ผมเป็นแบบ ต้องการมาพักแรมแล้วก็ ตอนเช้าเดินทางต่อหรือว่ารีวิวสถานที่เนาะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ ทำอาหารอะไรของผมจะจะไม่ perfect นะครับนะจะง่ายๆแล้วก็อุปกรณ์โต๊ะอะไรก็ไม่มีมีแต่เก้าอี้เนาะแล้วก็ปูเสื่อง่ายๆเพราะว่า เดินทางคนเดียวนะครับเนาะต้อง save อุปกรณ์ให้น้อยที่สุดเพราะว่าอุปกรณ์ เกี่ยวกับการถ่ายทำของผมก็เยอะ <laughs> แล้ววันนี้ก็มีปัญหาเนี่ยครับ อ่าอุปกรณ์กันสั่นใช้งานไม่ได้ ก็ ยังหวั่นๆอยู่ว่า คลิปนี้ ภาพจะ smooth ได้แค่ไหนนะคือผมทำอาหารไม่เก่งนะแต่ง่ายๆแล้วก็ทำได้นะครับ แล้วก็ด้วยความที่พะวงเรื่องเส้นทางการมาดอยม่อนล้านนะครับนะ ก็เลย ลืมที่จะซื้ออาหาร ที่จะมาประกอบหรือว่ามาอาหารที่เป็นหนักท้องนะครับเนาะก็เลย ถึงหมู่บ้านสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นดอยม่อนล้านก็เลยต้องแวะ มินิมาร์ทนะครับก็ได้เนี่ยมาม่าแล้วก็โจ๊กตอนเช้าแล้วก็มีขนมปัง อะไรรองท้องนิดหน่อยก็อยู่ได้ครับคงต้อง อาศัยมาม่าแล้วก็ขนมอะไรพวกนี้รองท้องไปก่อนนะครับเนาะ เอออันนี้ซื้อมาก็ลืมกิน ซีวิต ซีวิตเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะมะแต่ผมชอบกินเหมือนกันนะครับ ล่ำลาคุณผู้ชมค่ำคืนนี้ก่อนเนาะ แต่ว่าผมคงยังไม่นอนนะผมจะต้องทานอาหารเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศตัวเมืองพร้าวเนาะตอนค่ำคืนนี้เห็นแสงสีสวยมาก แล้วก็ ถ้าโชคดี อาจจะถ่ายดาว ให้คุณผู้ชมดูด้วยเนาะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มนะครับลมแรงมากเลยครับคุณผู้ชมหนาวมากๆเลยเนี่ยเสียงผมจะไม่มีแล้วนี่ที่คุณผู้ชมเห็นแสงไฟไกลๆโน้นนะครับนะ ผมซูมให้ดูนะครับนั่นคือตัวเมืองพร้าวนะครับนะ ตัวเมืองอำเภอตัวอำเภอพร้าวนะครับ มองจากยอดดอยม่อนล้านนะครับนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ยอดดอยม่อนล้านกันครับไปดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ถ้าโชคดีอาจจะเห็นทะเลหมอกนะครับนะเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้นำรถยนต์ขึ้นนะครับตรงนี้นะครับ กลางคืนอากาศหนาวมากเลยครับคุณผู้ชม ลมแรงด้วยครับ ทางเดินขึ้นดอยยอดดอยม่อนล้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ ระยะทางผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะสักห้าหกร้อยเมตรนี่นะครับ ผมมองจากยอดดอยม่อนล้านนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นนู่นนะครับนั่นคือ จุดกลางเต็นท์ของยอดดอยม่อนล้านที่ผมนอนเมื่อคืนนะครับนะ แล้วก็ด้านหลังฉากด้านหลังนั่นก็เป็น ตัวเมืองพร้าวที่เห็นไกลๆนู่นนะครับที่กล้องผมกำลังโฟกัสนะครับนะ แต่ด้วยระยะเลนส์ผมซูมได้แค่นี้นะครับนั่นก็คือ ดอยหลวงเชียงดาวนะครับ เห็นไกลๆนู่นนะครับ สวยมากเลยครับลมแรงแล้วก็อากาศเย็นมากหากใครชื่นชอบในบรรยากาศแบบนี้นะครับ เป็นแสงที่สวยมากเลย สวยมากๆเลยครับคุณผู้ชม ภาพพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านะแต่ผมก็มาสายจนได้นะครับนะ อุตส่าห์รีบแล้วนะครับ ข้างหลังผมเนี่ยครับก็เป็น ที่พระอาทิตย์ขึ้นมานะครับเนาะผมก็ผมก็สายจนได้นะครับเนาะตะกี้เห็นแสงอยู่ลำไร ตื่นหกโมงเช้า ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็รีบเดินขึ้นมา สุดท้ายก็ พระอาทิตย์พ้นเหลี่ยมเขาขึ้นมาพอดีแต่ก็ยังได้บรรยากาศที่ เยี่ยมยอดนะครับคุณผู้ชมฉากข้างหลังผมเนี่ยเนี่ยครับคุณผู้ชมจะเห็นนะ จะเป็นภูเขาเป็นอันนี้ครับแต่ ผิดหวังนิดหน่อยไม่มีไม่มีทะเลหมอกนะครับเนาะ แต่ก็ได้บรรยากาศที่สุดยอดมากจุดสูงสุดของยอดดอยม่อนล้านนี่นะครับ เจ้าหน้าที่เขาไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวขึ้นมากางเต็นท์นะครับนะ แต่ก็สามารถเดินขึ้นมาชมทะเลหมอกพระอาทิตย์ขึ้นได้นะครับนะ บรรยากาศที่สุดยอดมากเลยครับ ชื่นชมกับธรรมชาติที่สวยงามยามเช้า จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือยอดดอยม่อนล้านนะครับจุดที่สูงที่สุดของยอดดอยม่อนล้านนะครับอยู่ในเขตอุทยานศรีล้านนา จังหวัดเชียงใหม่นะครับนะ ความสูง หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า เมตร แต่ที่ผมอ่านประวัติคร่าวๆ เขาจะมี รู้สึกว่าจะเป็นแบบ สองจังหวัด ฝั่งนั้นจะเป็นอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็น ติดกับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับนะอำเภอดอยสะเก็ดอำเภอพร้าวนะครับนะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นอำเภอพร้าว ฉากคุณผู้ชมเห็นข้างหลังนั่นที่เห็นเมื่อคืนนะครับนะที่ผมพยายามถ่ายแสงไฟตัวเมืองเมื่อคืนนั่นก็คืออำเภอพร้าวนะครับนะ อีกสิบนาทีจะแปดโมงเช้านะครับเนาะก็คงได้เวลาที่ผมต้องลงจากยอดดอยม่อนล้านเพื่อจะไปหาอะไรรองท้อง เออพี่มานพเห็นพี่มานพว่าอะไรนะอ่างขางเป็นไงพี่เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ขึ้นไปสี่ห้าปีละ
ผมไปมาวันที่สิบสี่ มกราที่ผ่านมานะฮะ
อ่า
ดอกซากุระแท้นี่บานสะพรั่งก็เกือบประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเต็มฮะแต่ตอนนี้เมื่อดูข่าวก็ยังยังมีฮะอ่างขางฮะก็จะมีพวกดอกบ๊วยดอกอะไรนักท่องเที่ยวก็เยอะตรงม่อนสนก็
อืม ยังมีอยู่เนาะ อืม
จุดกลางเต็นท์ก็คนเยอะแยะเลยครับ
ครับนี่ผมเจอพี่มดนะครับมิตรภาพระหว่างทาง
ครับ
เมื่อคืนพี่เขามาตั้งแคมป์ใกล้ๆผมเนี่ย
อืม
แล้วก็ไปชมพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันพี่ไม่ชวนผมอ่ะ
โอ้เสียดาย <laughs> ผมนานอยู่อะครับสวยมาก
ผมไปพระอาทิตย์ขึ้นเลย ครับ พี่มดจะไปไหนต่อนะพี่นะ
ผมจะไปเวียงป่าเป้าครับ
เวียงป่าเป้าเนาะแล้ว
ที่เชียงราย
อ๋อพี่มดเป็นคนลำพูนนะครับนะ
ครับ ครับผม
ผมคนเชียงใหม่โอเคครับ
อ่ายินดีครับยินดีรู้จัก
เดี๋ยวผมจะไปวัดห้วยบงตามที่พี่มดแนะนำที่อำเภอพร้าว
ครับ ได้ครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับพี่มด
ได้ครับได้
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับบางท่านสับสนกับเส้นทางที่จะมาดอยม่อนล้านเนี่ยนะครับนะ ให้คุณผู้ชมมาทางอำเภอเวียงป่าเป้าหรือว่ามาทางอำเภอพร้าวนะครับนะ แล้วก็มาปักหมุดที่บ้านขุนแจนะครับขึ้นมาทางนี้จะจะง่ายกว่านะครับแล้วก็มีเส้นทางที่นักท่องเที่ยวหลงนะครับเนาะคือเส้นทางที่ออฟโรดนั้นเส้นทางนั้นสำหรับอ่าคนขาลุยรถที่เขามีพละกำลังนะครับเนาะ รถออฟโรดยกยกยกสูงนะครับเนาะเมื่อคืนกลุ่มน้องๆที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็มาเส้นทางนั้นครับ เขาบอกว่ามาหกโมง มาถึงนี่สองทุ่ม วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ คราวหน้าเราเจอกันที่ไหนก็อย่าลืมติดตามนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ